สวัสดีครับผมนะครับหนังสรอกราวครับ <laughs> วันนี้อยู่ที่สนวนในครับผมนะครับมาช่องดังครับ วิสุทธินัย เออ อ่าวินัยสุทธิครับผมนะครับโอ้เต้าข้อ <laughs> วันนี้อยู่กับนันทวันนันทวันหน่วยไหนครับ นันทวันหน่วยไหนครับ
D เก้าห้าห้า
โอ้จอใหญ่
จอใหญ่
โอ้จอยักษ์จอใหญ่ครับผมอ่ะเราไปกันเลยครับผมนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศครับผมนะครับในช่วงของงานนะครับ เดรุกดกดุกดังเอาซึ่งได้ จะ นี่ครับโอ้ โอ้ยายขายดีครับ เจิบเจิบ เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย <laughs> นี่เขากินอันนี้ อาดูบรรยากาศต่อละกันนะครับ วันนี้งานแก้บนอีกแล้วครับจอใหญ่ครับผมนะครับหน่วยของนันทวัน ครับ วันนี้ลงจอใหญ่ยี่สิบสี่เมตรครับ ร้านค้ามาเยอะครับวันนี้โอ้โหนะครับ เด็กวัดในบอกโดนใจครับ ดูเขายืนครับโอ้โห อย่างเท่อะ <laughs> ดีครับโอ้สวนสนุกย่อมๆครับผมนะครับ กระโมมเยอะครับ วันนี้ได้ข่าวว่าขาเดนมาจากสุรินทร์ก็มีครับเออ นู่นครับ เยอะมากนะครับ วันนี้ใช้จอยี่สิบสี่เมตรนะครับเมื่อเช้าผมก็มาจากนวนครนะครับ มาจากนวนครแล้วก็มาเจอรถ หน่วยหนังนะครับที่ที่ไหนนะบ้านอะไรอะ เจ้าเฮ้ยโอ้ตามดามุนกีเลยที่ปั๊มปตท สวายจีกนะครับ นี่ครับ บรรยากาศมันได้ครับหนาวหนาวแบบนี้ครับผม โอ้ นับก่อน เยอะครับ แดนมุนเกียเลยบัตรตา โอ้ เฮ้ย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 เออ บาทที่หนึ่งบาทโอ้ นี่ครับทีมงานโอ้ มาถึงดึกๆครับผม เรามาดูคนหล่อกันครับ เออเนี่ย นี่ครับโอ้มารวมตัวกันอีกแล้วครับท่านสายลิดอย่างเดียวครับทีมงานนี้สวัสดีครับผม <laughs> มันรูดซิปมันรูดซิป อายาพลาหน่วย <laughs> นี่ครับสุดยอดครับ อันนี้ก็แอดมินนายครับผมนะครับ ในดีเจเราจานสวัสดีครับ จาน สวัสดีครับ นี่ครับดีเจนุชครับ พี เอ็น พี ครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ นี่ครับสุดยอด โอ้ผู้ชมครับผมโอ้ เยอะแยะครับผม นี่ครับ ตีบายเอ้ย โอบายเอ้ย อ๋อ นี่บายฮะ <laughs> นี่ครับ โอ้ โตโตเหมือนเดิมครับ
ไม่เคยผูกพันในความสัมพันธ์ไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตาไม่เคยต้อง ไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งเพื่อเรา ไม่เคยรอใครทุกวัน อยู่อย่างนี้ ก็ต่างคนต่างมัน